ทอง5 บาทเนาะจะขายไปทอง4 บาทเนาะ
ใช่ไหม
บาทหนึ่งเท่าไหร่แล้ว60,000 กว่าเนาะ
ใช่ 60,000กว่าจริง
ขายเยอะใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ก็ซื้อทองนะครับเส้นนี้มาเส้นหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าน้องเขาไปที่ไหนมาผมไม่รู้นะเขาบอกว่าทองนะ4 บาทนะครับเขาก็ให้มาอยู่ประมาณสัก200,000 กว่าบาท 260,000 ผมก็มานั่งคิดว่าไอ้260,000 268,000นั่งกดเลขมันเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยถูกคือไม่ใช่ถูกไปนะมันแพงไปเนาะ ทีเนี้ยผมก็เลยเอาทองมาเช็คเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ดูนะครับก็เป็นทอง 96.5 นะครับทีเนี้ยไอ้พอมันผิดปกติเรื่องราคาเนี่ยผมก็ลองมาชั่งดูนะครับ ชั่งดูเนาะ อันนี้ทองมันไม่ใช่ทอง4 บาทนะครับ มันเป็นทอง 5 บาทนะครับ1 บาทมีน้ำหนัก 15.2 กรัมนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอา15 กรัมนะ 15.2 นะครับคูณด้วย5นะครับมันจะขึ้นมาเนี้ยครับจริงๆแล้วเส้นนี้จะต้องขายได้ 300,000 กว่าบาทนะครับเพราะมันเป็นทอง5 บาทนะครับมันไม่ใช่ทอง4 บาทนะครับ ถ้าใครนะครับไปที่ไหนแล้วไม่มั่นใจนะครับไปที่ไหนแล้วก็โดนเอาเปรียบครับขอให้คู่หูดูโอดลปอนเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ได้ดูแลท่านนะครับมาตรฐานร้านใหญ่ดิวจบไวได้เงินไปแน่นอนครับ